หลายคนก็คิดว่าการออกไปเที่ยวคือการต้องไปกินเหล้า แต่สำหรับเราอ่ะไม่เลย การไปเที่ยวสำหรับเราอ่ะคือการได้ออกไปเจอเพื่อนๆ ได้ออกไปเจออะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว ได้เห็นมุมมองต่างๆจากคนรอบตัว ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และมีความสุขในทุกๆวัน เหมือนอย่างวันนี้ที่เราได้มาเจอเพื่อน เราโคตรมีความสุขเลย เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเรามีเรื่องเครียดมากมาย ทั้งเรื่องปัญหาชีวิต หรือว่าเรื่องครอบครัว แต่พอเราได้มาเจอเพื่อนอะเราก็รู้สึกว่าปัญหาทุกอย่างมันหมดไปเลย จากที่เมื่อก่อนที่ต้องไปกินเหล้า ก็กลายเป็นว่าเราต้องมาเจอเพื่อนบ่อยๆ ใครที่บอกว่ากินเหล้าแล้วทำให้หายเครียดอะขอบอกจากประสบการณ์ตรงเลยว่าไม่จริง เพื่อนต่างหาก เพื่อนเท่านั้นที่สามารถเยียวยารักษาเราได้ เนี่ยเพื่อนเราถึงแม้ว่าพวกมันจะประสาทแดกเออเอออยู่บ้าง แต่พวกมันก็จริงใจกว่าเหล้าเยอะเลย เนี่ยเจออะไรนิดอะไรหน่อยก็ทำคอนเทนต์ไปซะหมด อ่ะขี้เกียจพูดละ เดี๋ยวให้มันมาพากย์ด้วยเลยแล้วกัน
มามากูพากย์ต่อละกัน เนี่ย อย่างเพื่อนคนเนี้ย ชอบทำคอนเทนต์มากเลย กูนี่แหละตากล้องตลอดเลยดูดิ แต่ก็ไม่ใช่กูที่เป็นตากล้องตลอดเวลาหรอกนะอ่าก็มีสลับกันบ้าง ดูดิ เราสามคนน่ะ ชอบถ่ายรูปทำคอนเทนต์ด้วยกัน ส่วนใหญ่แล้วก็ให้เพื่อนอีกคนนั่นแหละเป็นคนถ่าย มันก็จะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะ ง่วงเมื่อไหร่ก็จะหาที่นอนตลอด นอนไปเรื่อย ใต้ต้นไม้ก็นอนไปเรื่อยเปื่อยเลยอะอยากจะบอกกับใครหลายๆคนนะว่า การกินเหล้าไม่ได้ช่วยให้หายเครียดหรอก แต่การเจอเพื่อนๆ การไปสนุกด้วยกัน enjoy ด้วยกันต่างหากแหละที่ทำให้เราหายเครียดอะไว้ว่างเมื่อไหร่จะได้ฟังเรื่องของเราอีกแน่นอน